มาดูนะครับว่าหลวงพ่อเนี่ยชวนไปขึ้นครูทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ
มาขึ้นครูเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดู
อ๋อจะให้ไปฟังให้ดูเพราะว่าผมเห็น
ไม่ขึ้นครูเดี๋ยวจะสอนให้ดู
ขึ้นครู
อ๋อขึ้นครูขึ้นครูคืออะไรครับขึ้นครูฟังดูแปลกๆนะขึ้นครู
เพราะว่า เราเรียน ตำราเนี่ยมันมีจากเมืองคนทัพคนทันเราเอาตำราจากเมืองคนทัพคนทันมาเปรียบเทียบกันค้นคว้าจากนั้น
ครับคือท่านกำลังจะบอกว่าพระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้อย่างนั้นเหรอครับเพราะว่ามันอยู่ที่การปฏิบัติสำคัญกว่าใช่ไหมครับ
เชื่อถือได้แต่ฉันไม่ค่อยได้เรียนนะครับฉันไม่ค่อยรู้
ถ้าไม่เรียนทำไมถึงท่านบอกว่าพระไตรปิฎกมันไม่ถูกต้องล่ะครับในเมื่อท่านไม่ได้เรียน
อ๋อมันเป็นปริยัติมันไม่ตรงกับไอ้ที่เราเรียนจากเมืองคนทัพคนทันมา
ผมมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะมีประเด็นมันจะมีปัญหามากเลยเพราะท่านไม่ยอมยึดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
ไม่เป็น เราอย่าไปยึดกระแสนะครับเรายึดกระแสสักที
ไม่เกี่ยวกับกระแสครับคือตอนนี้ครับทุกคนเนี่ยครับคือเราช่วยกันออกมาปกปักรักษาพระศาสนาด้วยการให้คนเนี่ยกลับไปอยู่ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
มาเลย เราอยากขึ้นครูมันเป็นจาพุทธวจนะมาแล้วเอามาพูด
มันเป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะครับท่านพูดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับท่านกำลังปฏิเสธคำสอนพระศาสดาตัวเองนะครับ
ครับขึ้นครูก่อนมันมีครู โอ้ก็ไปฟังพระพุทธเจ้าอย่างเดียวมาลองมาฝึกดูเท่
ถ้าไม่ฟังพระพุทธเจ้าจะให้ฟังใครล่ะครับ
มาฝึกก่อนมาขึ้นครูก่อน
ขึ้นคุยแล้ว
มาขึ้นครูก่อนเดี๋ยวจะสอนให้ดู
เป็นไงครับฟังคลิปจบแล้วหลวงพ่อชวนไปขึ้นครูทั้งหมดกี่ครั้งครับเรามาดูความหมายของคำว่าขึ้นครูก่อนนะครับว่ามันแปลว่าอะไรผมเองก็สงสัยนะครับก็เลยไป search หาใน Google นะนี่ผมแปะความหมายเอาไว้ให้นะครับไปแปลกันเอาเองนะครับทีนี้ผมจะบอกว่ามันจะเหมาะสมกว่าไหมถ้าเปลี่ยนจากคำว่าขึ้นครูเป็นไหว้ครูแทนอันนี้ก็ฝากแนะนำหลวงพ่อไว้ด้วยนะครับทีนี้เราก็มาเรื่องเกี่ยวกับฌานสมาธิกันดีกว่านะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงนะครับแต่สิ่งที่พูดเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ผมหามาแล้วก็เอามาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆเนี่ยได้ศึกษาร่วมกันหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่าฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4คืออาจจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับการที่จะบรรลุถึงขั้นเหล่านี้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เราเข้าใจกันเลยนะครับแม้แต่ในสมัยยุคพุทธกาลนะครับพระอรหันต์ที่บรรลุฌาน4เนี่ยไม่ได้มีจำนวนเยอะนะครับมีจำนวนน้อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยท่านจะบรรลุประมาณฌาน1 2 3เท่านั้นเองนะครับแต่แค่นี้ก็เพียงพอต่อการหลุดพ้นแล้วคนที่บรรลุฌาน4นะครับจะมีความสามารถที่เขาเรียกว่าอภิญญานะครับคือการมีฤทธิ์เป็นพิเศษเช่นมีหูทิพย์ตาทิพย์หรือมองเห็นนรกสวรรค์หรือมองเห็นอะไรที่คนทั่วไปเนี่ยมองไม่เห็นนะครับหรือแม้กระทั่งรู้วาระจิตใจของผู้อื่นนะครับทั้งคนและสัตว์นะครับบางครั้งนะครับถ้ามีฤทธิ์มากๆเนี่ยถึงขั้นสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้แต่พระอรหันต์หลายท่านก็ไม่ได้ถึงฌานสี่แต่ท่านก็สามารถบรรลุธรรมได้อย่างเช่นพระอานนท์ท่านใช้เพียงแค่วิปัสสนาญาณก็สามารถบรรลุธรรมและหลุดพ้นได้ในทางกลับกันนะครับพระเทวทัตนะครับมีอภิญญาและมีฤทธิ์ระดับฌานสี่ขึ้นไปนะครับแต่กลับไม่สามารถบรรลุธรรมขั้นพื้นฐานก็คือพระโสดาบันยังไม่ได้เลยนะครับการบรรลุฌานหรือมีฤทธิ์อภิญญานะครับไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเทียบเลยนะว่าการที่พระสมณะหรือพระสงฆ์เนี่ยแสดงฤทธิ์เนี่ยเปรียบเสมือนสตรีเนี่ยที่เปิดเผยของลับเพื่อแลกทรัพย์สินเลยคือพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่สนับสนุนนะครับให้พระสงฆ์เนี่ยแสดงฤทธิ์ดังนั้นเนี่ยพระสงฆ์รูปใดนะครับที่มุ่งโชว์ฤทธิ์หรือโชว์เดชนะครับก็ควรพิจารณาตัวเองนะครับว่าเหมาะสมกับการจะบวชเป็นสมณเพศหรือเปล่าสุดท้ายนะครับสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นเพียงความรู้แล้วก็ข้อคิดนะฮะให้พี่ๆน้องๆได้เอาไปปรับใช้นะครับก็ตามคอนเซ็ปต์ของช่องเรานะครับจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับพระเสียงหวานปะทะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับพระบอกว่าอาจารย์เบียร์หน้าไม่ใสเลยไปดูกันนะครับ
คนตื่นธรรมรู้ตื่นและเบิกบานโดยธรรมเนี่ยผิวพรรณวรรณะหน้าตาของผู้นั้น ควรจะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นผู้รู้ตื่นและเบิกบานโดยธรรม รู้ธรรมอย่างลึกซึ้งและก็อยู่ในธรรม หน้าตาผิวพรรณวรรณะของผู้ที่มาพูดมาแสดงธรรมก็ควรที่จะผ่องใสไม่ใช่หรือแต่หน้าตาของคนตื่นธรรมเป็นอย่างไรล่ะ ไม่มีร่องรอยของความผ่องใสปรากฏให้เห็นและยังสะท้อนให้เห็นถึงจิตที่ประกอบไปด้วยโทสะเวลาที่ถูกสะกิดต่อมโทสะออกมาแล้วเนี่ยกลายว่าก็ออกกูออกมึงขึ้นมาทันทีวาจาก็ไม่ได้แสดงถึงความนอบน้อมต่อธรรมแต่ประการใด
ทำไมอะต้องฉีดโบท็อกซ์เหรอหรือต้องทำทรีทเมนต์ก่อนถึงจะหน้าตาผ่องใสแล้วจะเรียกว่าเป็นผู้ตื่นธรรมและคนที่ทำคลินิกศัลยกรรมความงามอย่างนี้ก็ตื่นธรรมกันหมดเลยสิถ้าท่านจะเอาเพียงหน้าตาผ่องใสเนี่ยมาเป็นตัววัดคนบรรลุธรรมหรือมาเป็นตัววัดคนที่มีความรู้จากในหลักธรรมหรือหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติแต่อย่างนี้โบท็อกซ์ชนะเลิศเลยนะกลูตาไทโอนนี่ชนะเลิศเลยนะสามารถทำให้คนทั้งประเทศในตัวขาวผ่องได้แล้วเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมเหรออย่างนี้ดาราเกาหลีประเทศเกาหลีทั้งหมดที่เขามีผิวพรรณผ่องใสแสดงว่าเขาปฏิบัติตามธรรมเหรอเขาได้ยินได้ฟังตามหลักคำสอนพระเจ้าหรือทำสมถะวิปัสสนาในการผ่องใสเป็นผู้ตื่นธรรมอย่างนั้นเหรอท่านเอาเพียงเอาผิวพรรณหน้าตามาเป็นตัววัดเนี่ยนะแล้วอาจารย์ถามว่าคนที่รูปชั่วตัวดำทำวิบากกรรมมาเยอะแต่เขาปัจจุบันเขาสามารถเข้าใจในหลักคำสอนพระเจ้าได้นั่นก็เรียกว่าไม่ตื่นธรรมอย่างนั้นเหรอ
เป็นไงบ้างครับฟังคลิปจบแล้วคุณคิดว่าเหตุผลใครมีน้ำหนักมากกว่ากันแต่ส่วนตัวผมนะครับพอฟังคลิปนี้จบเนี่ยผมเนี่ยคิดถึงคลิปนี้ครับ
อาหารร้านนี้ อร่อยอย่างมากมายเลยทีเดียว น้ำแข็งเย็นทุกก้อน ข้าวสวยเรียงเม็ด เหมือนทหารเดินพาเหรดพึบพับพึบพับ
คิดเหมือนผมไหมครับสิ่งที่ผมอยากจะชวนให้คิดก็คือถ้าเราไปตัดสินคนนะครับที่รูปลักษณ์ภายนอกรูปร่างหน้าตาดูผิวพรรณวรรณะต้องผ่องใสหน้าหล่อขาวหมวยตี๋แบบนี้นะครับถ้ามาพิจารณาแบบนี้นะครับเราคงไม่มีคดีเกี่ยวกับดาราหรือคนมีชื่อเสียงที่ต้องติดคุกในทุกวันนี้นะครับอย่างที่เราเห็นในข่าวทั่วๆไปเลยคำพูดหนึ่งของพระพุทธเจ้านะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าความงามหรือรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับแต่สิ่งที่ควรพิจารณาคือคุณธรรมความสุจริตและความตั้งมั่นในศีลธรรมของบุคคลนั้นนะครับถ้าเรามานั่งยึดติดเกี่ยวกับเรื่องที่พระอาจารย์พูดนะครับว่าคนที่สอนธรรมจะต้องหน้าตาขาวสวยหล่อตี๋แบบนี้นะครับพระรูปไหนมีสิวพระรูปไหนหน้าดำหน่อยแบบนี้เราจะไม่ฟังธรรมจากท่านเลยเหรอครับมันไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องเลยนะครับคำพูดหนึ่งของพระพุทธเจ้าก็เคยบอกเอาไว้นะครับว่าผู้ใดที่แต่งกายอย่างสมณะแต่ยังคงยึดมั่นในกิเลสและความโลภอยู่ผู้นั้นก็ยังไม่ใช่สมณะนะครับความจริงก็คือการที่เราจะมาดูจากรูปลักษณ์ภายนอกมันไม่ได้ครับมันต้องดูจากเนื้อความและสิ่งที่เขาปฏิบัตินะว่ามันมีผลมีประโยชน์ต่อสังคมหรือเปล่าสิ่งสำคัญนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับก่อนจะพูดอะไรเนี่ยก็ควรจะกลั่นกรองให้ดีๆว่ามันจะมีผลตามมาหรือเปล่านะครับก็ตามคอนเซ็ปต์ช่องของเรานะครับว่าจะเชื่อสิ่งไหนก็ขอให้เชื่อโดยที่ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยนะครับคนตื่นธรรมปะทะร่างทรงพญานาคนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อีกจะถามอะไรอีกไหม
ไม่
จะพูดให้จบ
กำลังงงเชิญพูดให้จบไปก่อน
การพูดแทรกผู้ใหญ่เวลาพูด มารยาทต้องมี
ไม่ผมยังไม่ได้พูดแทรกอาจารย์พูดงี้ไม่ได้เพราะว่าอาจารย์เป็นคนบอกเองว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จหันมาผมก็นึกว่าจะให้ผมถามอาจารย์ยังพูดงี้
เปล่า เราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
เชิญเชิญเชิญ
เราต้องการสมาธิเพราะว่าเราต้องการฟื้นคืน
ฮ่าฮ่า
จะทำบุญก็ไม่เกี่ยวกับรวยจนจะถือศีลกินเจก็ไม่เกี่ยวกับรวยจนเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในการละเว้นจากการทำผิดเท่านั้นเองแต่สุดท้ายอยากจะรวยไปศึกษาเล่าเรียนไปทำความเพียรทดลองในการทำกิจทำการงานของตน
อ่า ฮ่า
อันนี้คือวิธีการแนะนำตามหลักเหตุผลการจะแนะนำให้คนรวยพ้นจากความทุกข์ทำงานไม่ขึ้นต้องแนะนำไปในทางที่ถูกต้องคือแนะนำให้เขาไปศึกษาเล่าเรียนชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาหาจุดบกพร่องในชีวิตในปัจจุบันไม่ใช่ไปหาจุดบกพร่องในอดีตคำถามไปหาจุดบกพร่องในอดีตชาติใครมันจะรู้ตัวเองทำอะไรมารู้แล้วแก้อะไรได้ปัญหา
รู้สิ รู้สิ
นี่ผมถามแทนให้รู้ ว่าไงเอาเชิญ
รู้สิเพราะเรามีญาณแล้วคนที่ทำตามที่เราบอกเขาสำเร็จกันหมด
มันจะสำเร็จกันหมดได้ยังไง
อ่า
คำถามคือเอาหลักสถิติมาสิมากี่คนสำเร็จกี่คนแน่จริงเอาสถิติมากางบนโต๊ะนี่ถ้ามั่นใจว่าดีจริง
อย่าใช้คำว่าแน่จริง
อ่าอ่าอ่า
อย่าใช้คำว่าแน่จริงนี่คือปัจจตังและความเชื่อส่วนบุคคล
อ่า
ก็ส่วนบุคคลก็ส่วนบุคคลไปคือ
อ่า
นั่นเพราะฉะนั้นแล้
อยากจะให้ทำส่วนบุคคลไปก็ตามส่วนบุคคล
วสถิติใช้ได้ในคนหมู่มากครับผม
อ่าเอาตรงๆเอาเดี๋ยวฟังเขาก่อนเอาว่าไปอาจารย์เบียร์
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคำถามคือเขาสำเร็จได้จากอะไรจากการกระทำของตัวเขาเอง
อืม
ไม่ใช่สำเร็จจากวิธีการแนะนำพิธีกรรมกินเจอะไรสะเดาะเคราะห์บวงสรวงไม่เกี่ยวเลยอันนี้ตัดออกไปเลย
ไม่มีคำว่าสะเดาะเคราะห์เลยสักคำ
ฮะ อาจารย์พูดรวมๆไหม
ยกตัวอย่างใช่ยกตัวอย่าง
เป็นยังไงบ้างครับเหตุผลของใครดูมีน้ำหนักมากกว่ากันนะครับคือบางครั้งเนี่ยเราจะไปโต้เถียงกับใครนะครับเราอาจจะต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยเป็นใครนะครับเพราะถ้าไปคุยกับคนที่มีความคิดหรือความเชื่อเนี่ยสวนทางกับความเป็นจริงอย่างมากนะครับคือแบบเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลจัดๆนะครับส่วนมากนะครับจะหาข้อสรุปร่วมกันไม่ได้หรอกครับโบราณก็ถึงบอกไว้นะครับว่าการเถียงกับนักปราชญ์เนี่ยถึงจะแพ้นะครับยังได้ความรู้แต่เถียงกับคนที่ไร้เหตุผลนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับส่วนเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนั้นนะครับซึ่งในทางพระพุทธศาสนานะครับมองว่าพญานาคนั้นน่ะอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งก็คือในภูมิของสัตว์เดรัจฉานเป็นการเกิดจากผลบุญที่สะสมมาแต่ก็ยังมีกรรมติดค้างอยู่จะมีความรักโลภโกรธหลงหรือริษยาเนี่ยติดอยู่จึงทำให้ตัวเขาเนี่ยไปติดอยู่ในภูมินั้นๆนะครับการเกิดในภูมิอื่นๆเนี่ยที่นอกเหนือจากมนุษย์นะครับมีข้อจำกัดหลายด้านนะครับเช่นในภูมิเทวดาแบบนี้ก็มีแต่ความสุขพอมีแต่ความสุขเนี่ยก็ขาดโอกาสที่จะเรียนรู้เรื่องความทุกข์จึงไม่สามารถพัฒนาไปสู่การหลุดพ้นได้นะครับหรือในภพภูมิที่มีแต่ความทุกข์นะครับในภูมิของเปรตอสุรกายหรือในนรกนะครับมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเลยนะครับก็ยากต่อการเรียนรู้นะครับไม่มีปัจจัยที่จะพัฒนาตนเองเนี่ยไปเป็นพระอริยบุคคลได้เลยนะครับตรงกันข้ามกันนะครับการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นโอกาสให้เราเนี่ยได้พบทั้งความสุขและก็ความทุกข์นะครับเรียนรู้ความสงบและความยากลำบากช่วยให้เราเนี่ยตระหนักได้ถึงความไม่เที่ยงของชีวิตนะครับฝึกที่จะละความอิจฉาริษยาลดความโลภความโกรธความหลงไปเรื่อยๆนะครับและหากเราเนี่ยสามารถพัฒนาตนเองในจุดนี้ได้ก็จะสามารถก้าวไปสู่การเป็นพระอริยบุคคลได้ซึ่งเป็นการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับในวัฏสงสารสุดท้ายนะครับคลิปนี้ไม่ได้จะก้าวล่วงความเชื่อหรือความศรัทธาใครนะครับแต่ก็ฝากเอาไว้นะครับว่าความเชื่อที่ดีเนี่ยคือความเชื่อที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและไม่เบียดเบียนตนเองนะครับที่สำคัญคือจะเชื่ออะไรก็ควรเชื่ออย่างมีสติแล้วก็พิจารณาเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วยนะครับ